เฮ้ยมาดีว่ะ โคตรวิ่งเลยอ่ะ สวัสดีครับผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับอันนี้เป็นคลิปทดสอบตอนขับรถนะฮะ pajaro sports นะฮะจัดชุดท่อสูตร Euro Art exhaust เต็มระบบนะฮะมีระบบวาล์วเปิดปิดแบบซุปเปอร์คาร์ด้วยนะฮะปิดเงียบ off นะฮะนั่งได้ใช้งานได้ดีนะครับสุดเปิดแม่งแรงอ่ะ พอเปิดวาล์วเสียงแม่งดังลั่นเลยอ่ะแล้วก็แรงด้วย โคตรเอาอ่ะ อัตราเร่งดีมากเลยครับเวลาเปิดแช่ๆเนี่ยรู้สึกว่ารอบไหลลึกได้ดีนะครับสนใจนะฮะ pajaro sports จัดชุดท่อสุด Euro Art exhaust แบบนี้นะฮะ ปิดวาล์วนี่เงียบกริบส่วนเปิดวาล์วก็เสียงดังแบบเร้าใจเลยนะฮะมาอาร์ทซิ่งได้เลยสูตรลับหญิงทองหล่อขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ อ่ะกดให้ดูอีกที อียาแม่งดึงอ่ะขอบคุณครับ pajaro sports นะครับชุดท่องานดัด CNC นะฮะหนามอิน 5 เลย304นะฮะหม้อพักสูตรออโต้ซิ่งนะฮะคันนี้มีระบบเปิดปิดวาล์วเสียงเงียบดังด้วยนะครับ วาล์วระบบ vacuum กล่องลมแบบซุปเปอร์คาร์ชุดคอนี่ก็เป็นสแตนเลสเกรด304หนามอิน 5นะฮะ ดัดด้วยเครื่องดัด CNC นะครับมีข้ออีกตัวนะฮะ ทนแน่นอนครับเดี๋ยวไปฟังเสียงครับว่าเป็นไง